เกิดดับไม่ได้มองยากอะไร ก็แค่ว่าอะไรมันเกิดขึ้นเวลาโยม เคยอยู่กับลมหายใจแล้วหลุดไปคิดนะนั่นน่ะพุทธเจ้าบอกขณะที่เธอเพลินเธอจะเห็นสมุทัย มันจะยากอะไรเรื่องเกิดดับ โยมนั่งรู้ลมอยู่สักพักไปคิดแล้วนี่ไงไม่เกิดเหรอ ใช่ปะ แล้วเวลาเราละความคิดทิ้งกลับมารู้ลมอีกทีไม่ดับหรอ ใช่ไหม อ่า พุทธเจ้าบอกขณะเธอละนันทิเธอจะเห็นนิโรธ นี่เห็นเกิดดับโดยตรง นี่พิจารณาแล้ว เห็นแล้ว บางคนบอกอยู่กับลมหายใจ ไม่เกิดปัญญาไม่ได้พิจารณา มันไม่ได้ปรุงแต่งนะสิ เห็นไหมไม่รู้เรื่องว่าเกิดดับเนี่ยเห็นแล้วแค่นี้ เพราะอะไรเพราะไม่เคยสดับในคำตถาคตจริงไหม จึงมองไม่ออกว่าหลุดไปคือเกิด ละความเพลินคือดับ อะไรเกิดนามเกิด นามดับถูกต้องไหม ขณะที่นามเกิดมันเคยอยู่กับรูปนั่นคือรูปดับจริงไหม มองอีกมุมหนึ่งใช่ไหม ขณะที่ละความเพลินจากนามนามดับไปแล้ว อะไรเกิดอีกรูปเกิดถูกต้องไหม พุทธเจ้าจึงบอกใครกำหนดรู้ นะวิญญาณอาหาร อาหารของวิญญาณคนนั้นจะกำหนดรู้การเกิดดับของรูปนามได้ ว่าวิญญาณเนี่ยไปเกาะอะไรไปเกาะอะไรไปเกาะอะไร จะเห็น นะเดี๋ยวมาเกาะรูป รูปเกิดเดี๋ยวไปเกาะนามรูปดับนามเกิด กลับมาเกาะลมนามดับรูปเกิด นี่ไง กำหนดรู้การเกิดดับรูปนามได้ เนี่ย ที่สุดของการกำหนดตรงนี้ก็คืออรหัตผล เห็นไหม ว่าเมื่อเข้าใจรูปนามเกิดดับ รูปเกิดดับรูปเกิดดับตลอดเวลา ก็จะเข้าใจว่ารูปเป็นอนัตตาตัวตนของรูปไม่ได้มีจริง เมื่อเห็นนามธรรมเกิดดับเกิดดับเกิดดับก็แสดงว่า นามก็ไม่ได้มีถาวรมีการเกิดขึ้นมาสักพักแล้วก็หายไปถูกต้องไหม สิ่งเนี้ยจะเห็นได้ต้องทำบ่อยจริงไหม ถ้าทำไม่บ่อยมันก็ไม่เห็นน่ะ หลายคนจึงบอกเจริญอานาปานสติเป็นสมถะไม่ใช่วิปัสสนาไม่เห็นเกิดดับทั้งที่เกิดดับนี่มีอยู่ตลอดเห็นไหมเพราะการทำไม่มากไม่เจริญให้มากและไม่ได้สดับในคำตถาคตคิดเอง พุทธเจ้าจึงบอกการสั่งสมสุตตะเป็นธรรมะที่เกื้อกูลต่อการเจริญอานาปานสติ โยมยิ่งมีสุตตะของตถาคตมาก โยมยิ่งกระจ่างนะ ยิ่งกระจ่างในเส้นทางที่เดินไป